มาพี่ สวดมนต์เสร็จแล้วครับ สวดมนต์เสร็จแล้วไปใส่มาวะ ไปใส่มาวะ พอนำหาว่าฉันไปใส่มา บักลาน่ะไปใส่มา ไปเที่ยวมาบ่ โตนี่เที่ยวได้โตนี่ พ่อนำหาว่าสัน ไปใส่มาหืม สวัสดีตอนเย็นๆค่ำๆ สิบแปดนาฬิกา สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้ว สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้ว ก็ มาตามไอ้ คนดื้อมันขึ้นกุฏิมันยังไม่ขึ้นอยู่เลย ไอ้คนดื้อ ลงไปน้ำโขงเมื่อกี้หลวงปู่ท่านตามขึ้นมา มัน สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้วครับ สวัสดีตอนเย็นๆค่ำๆ สิบแปดนาฬิกา ระมัดระวังยุงเยอะทุกวันนี้ยุงมาก ยุงเยอะมากเลย ระมัดระวังไข้เลือดออก บอกแต่คนอื่น ที่วัดยุงเยอะมากๆระมัดระวังเด้อญาติโยม ไข้เลือดออกระบาดด้วย หน้าฝนยุงเยอะ ไปใส่มาวะ นี่เด้อ เฮ็ดหยังน่ะ นี่นี่นี่มาหาพ่อเด้อ มาดูเรียก เฮียจีวอนถ้าได้ยินเสียงพ่อเขาจะมา มาตลอดครับมาบักลามา อันนี้อ่ะ เร็ว เร็วเร็วนี่นี่ พ่อมีหยังให้นี่ บักละ นี่นี่ นี่นี่นี่เบิ่งมือพ่อแน่นี่ โอ้ยบักอันนี้ดูมัน ยืดคอยาวแล้วครับ อ่ะ เวลาพอเอิญในฝ้าวมาเนี่ยเออโตนี่ไหม เอาหญ้าให้กิน หญ้านี้เป็นหญ้าที่ดี อ่ะ ไม่ต้องกินหลายเอ้า อันเดียวพ่อ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านช่วงค่ำๆเขาปั้นบักอันนี้ ใช่ปะ อันนี้ อันนี้นี่นะ ช่วงสิบแปดนาฬิกา ทำวัด สวดมนต์เสร็จแล้ว ก็พาลูกชายเดิน เดินเล่น เมื่อกี้ ไปตามกัน ริมแม่น้ำโขง ไปตามกันริมแม่น้ำโขง ได้ยินเสียงพ่อเขาก็มา จีวร จำเสียงได้จีวรนี่จำเสียงได้เลย จำเสียงพ่อได้ นะ อ๋อไป ขึ้นตุติขึ้นตุติเลย วันนี้พาเฮียจีวรไป ถวายสังฆทาน น้ำดื่มหนึ่งร้อยแพ็ค ให้หลวงพ่ออุปชาวัดถ้ำเสือ ญาติโยมที่ร่วมทำบุญมาก็ได้รับบุญได้รับกุศลด้วยกัน ร่วมทำบุญมาก็ได้รับบุญได้รับกุศล ปัจจัยที่เหลือ จากซื้อน้ำ จากซื้อน้ำดื่มไปถวายหลวงพ่อ ปัจจัยที่เหลือ ก็ จะเอาไปถวายท่านถวายหลวงพ่อท่าน เพื่อ ให้ท่านได้บูรณะกุฏิกุฏิสองหลัง ท่านอยากบูรณะกุฏิท่านอยากดึงกุฏิขึ้น กุฏิก็จะพังมีกุฏิอยู่สามหลังเองวัดนั้น มีกุฏิอยู่สามหลัง ก็ทรุดโทรม เมื่อเช้าท่านบอกว่า อยากเฮ็ดกุฏินะหน่อยเว้ยอยากเฮ็ดกุฏิ อยากบูรณะกุฏิสองหลังนี่นะว่ะ ก็เลยถามท่านว่าเท่าไหร่ ท่านบอกว่าหมื่นหมื่นกว่าก็เลยรับปากท่านโอเค เดี๋ยวปัจจัยที่เหลือจากการซื้อน้ำที่ญาติโยมร่วมทำบุญมา ในมื้อนี้ ในวันพระนี่ เดี๋ยวผมจะ ถวายหลวงพ่อให้หลวงพ่อ บูรณะกุฏิครับ รับปากท่านแล้ว ท่านก็ยินดีปรีดาปลื้มปิติใจ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคน ได้ร่วมบุญ ด้วยกัน โอ้ นกใหญ่นกใหญ่ ขาบโตเด้อ ขาบโตเด้อนกใหญ่ วันนี้แม่ เอฟ ซี ถือศีลภาวนามาส่งบุญให้ น้องจีวรขอบคุณคุณโยมดวงพรคลองลาบเด้อสาธุ เจริญพรคุณโยมทุกคนทุกท่านโยม เดือนเพ็ญด้วยเจริญพร โยมหนึ่งทิพย์ คุณโยม ทุกคนด้วยทุกคนนะ คุณโยมวันเพ็ญเจริญพร ทุกคนด้วยสายตาไม่ดีอ่านไม่ได้ เท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรรู้เจตนาของญาติโยมรักเมตตาเฮียจีวรขอบคุณมากๆที่รักเมตตาเฮียจีวรเสมอมา ขอบคุณที่สุด ให้เฮียจีวรเป็นลูกชายสักคนหนึ่งเนาะ เขาเอ็นดู เฮียจีวรนี่เขาเขา เขาแสนรู้ เขาแสนรู้มากๆเลย ไม่ใช่ว่าแมว แมวแมว ของทุกคนไม่แสนรู้นะแสนรู้หมด แสนรู้หมด ก็เหมือนกับคนเราอ่ะเก่งคนละด้านกัน แมวนี่ความเป็นแมวนี่เขาจะ เขาจะเหมือนคนเลี้ยงคนเลี้ยง เขาจะเหมือนคนเลี้ยงนิสัยเขา ถ้าคนเลี้ยงถ้าเรามีนิสัยแบบไหน แมวของเราก็จะเป็นแบบนั้น เห็นไหมดังเช่นหลวงตาพระอาจารย์พาเขาพาเฮียจีวอนนั่งสมาธินั่งให้เขาดูบ่อยๆอยู่ประจำประจำพาเขาทำประจำ เขาซึมซับได้เขาซึมซับได้ แล้วเขาก็ ทำ โดยที่เราไม่ต้องบังคับเขา ทำเองเลย เป็นอย่างนั้น รักษาสุขภาพกันด้วยนะญาติโยมทุกคนทุกท่าน คุณยายสิริพรเจริญพรคุณยายสิริพรดีใจได้ร่วมบุญกับเฮียจีวอนขอบคุณคุณโยมโยมแม่โยมแม่สิริพร ยายสิริพรเจริญพรขอบคุณทุกคนด้วย อืม เฮียสายพันธุ์เดียวกันที่บ้านแต่แมวที่บ้านกลัวทุกอย่าง ก็อย่าทำให้เขากลัวโยมอย่าทำให้เขากลัวถ้าเขากลัวครั้งหนึ่งแล้วครั้งสองครั้งสามเขาก็กลัว ดังนั้นเราต้องเราต้องทำให้เขา ไว้ใจเราให้ได้ ระมัดระวังยุงเยอะมากเลยยุงตัวเล็กๆนี่เยอะมากเลย ระมัดระวัง หนึ่งร้อยสามสิบแปดท่าน หนึ่งร้อยสามสิบแปด user เข้ามาดู วันนี้ก็ได้ไปทำบุญใหญ่ ก็ประมาณพรุ่งนี้พรุ่งนี้มะรืนนี่แหละสองวันนี่แหละจะได้นำปัจจัยไป มอบถวายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ท่านไปปลีกวิเวกอยู่ถ้ำเสือ ท่านวัดวัดวัดถ้ำเสือมีกุฏิอยู่สามหลังเอง หลัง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 แรกที่ท่านอยู่หลังที่สองก็มีพระอยู่สองรูป แล้วก็ กุฏิ มันไม่ดีกุฏิมันจะพังแหล่ไม่พังเลยท่านบอกอยาก บูรณะกุฏินะสองหลังนี่ ใช้เงิน ใช้ปัจจัยไม่มาก เพียงแค่หมื่นกว่าบาทท่านบอก ก็เลยรับปากท่าน โอเคเดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยว ผมพา เอฟ ซี เฮียจีวอน ทำเอง ก็ปัจจัยที่ส่วนต่างส่วนต่างในการซื้อน้ำ ที่เหลือจากการซื้อน้ำไปถวายท่านก็ จะได้นำไป มอบให้ท่านถวายให้ท่าน โอ้ยุ่งหลายบักหลาไว้ขึ้นกุฏิเถอะไป ยุงเยอะ ไปไปบักหลาขึ้นกุฏิไป เราหมั่นคุยกับเขานะ แมวนี่ แมวสุนัขนี่เราหมั่นคุยกับเขา คุยเลยอยู่ด้วยกันสองคนนี่คุยหลวงตานี่พระอาจารย์นี่คุยตลอดเลยนะ คุยตลอดเลยกับเฮียจีวอนอยู่ด้วยกันนี่ ถึงไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรก็ตาม อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันคุยกัน เหมือนกับเหมือนกับยังไงล่ะ เหมือนกับ เขาเป็นคนน่ะ เราคุยกับเขาคุยทุกอย่าง เวลาให้เขากินข้าวบักหลาหิวอ่ะหิวข้าววะครับมา พอนั่งเคลียร์ให้กินแซ่บบอแซ่บบอ คุยกับเขาตลอด เขาซึมซับเลย ไปโอ้ยขึ้นกุฏิเถอะเว้ย เนี่ยก็คุยแบบนี้ หลวงตาจะคุยแบบนี้กับเขาตลอดเลย ไปไปบักหลาไป จีวอน ไป บางทีก็ เชื่อเราบางทีก็ไม่เชื่อไปเถอะโอ้โตนี่เว้ย ไปจะไปดีๆเฮ้ยจะไปด้วยน้ำตา เลือกเอา อย่างใดอย่างหนึ่ง น้องส้มเป็นยังไงบ้างหลวงตา น้องส้ม วันนี้ก็เอาข้าวให้เขากินอยู่ตลอดสองชั่วโมงครั้งหนึ่ง สองชั่วโมงครั้งหนึ่งนี่ก็น่าสงสารมากเลยไม่อยาก ไม่อยากลงคลิปให้ดูเลยเพราะว่า มันยังไงไม่รู้ ถ้าลงไป บ่อยๆเกิดวันใดวันหนึ่งมาเขาเสีย ขึ้นมานี่มันก็เป็นอะไรที่ไม่ดี ไป น้องส้มก็ตอนนี้เดินได้แล้ว กำลังหัดให้เขาเดิน สองชั่วโมงป้อนอาหารสองชั่วโมงป้อนอาหาร เดี๋ยวพอเขาแข็งแรงก็ได้ไปอยู่หลังวัด อยู่กับเจ้าเด็กดำ ทั้งหลาย แต่ว่าน้องส้มเขาตรวจสุขภาพแล้วไม่มีโรคหัด ไม่มีโรคหวัดไม่มี โรคหัดแมวไม่มีเอดแมวไม่มีอะไรเขาปลอดภัยดี ไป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  ลูก อืมคุยคุยเลย คุยกับแมวที่บ้านเหมือนกัน เขาก็จะร้องตอบ แต่ถ้าเขาตอบนี่แสดงว่าต้องพาไปหาหมอ ไม่เสมอไป บักลาไปไปไป ขึ้นกุฏิไป ไปเร็วไปเร็ว น่าไปแล้วกลับขึ้นแล้วไป พาเขาขึ้นกุฏิก่อน สาธุ ขออนุญาตลงไลฟ์ลงไลฟ์ก่อนเด้อขอความโชคดีจงบังเกิดขึ้นขอความมีโชคชัยจงบังเกิดขึ้นกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนวันนี้วันพระก็ขอให้ได้รับบุญได้รับกุศลกันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านสาธุสาธุ